ก็เพิ่งดูสัมมาเหมือนกันว่าแบบน่ารักมากเพิ่งแบบพิมพ์คุยกันว่าแบบเออไปเที่ยวไหนอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
คือเราก็ดีใจเนาะแบบเพราะว่าเพื่อนเราแบบน่ารักอ่ะแล้วพี่พี่เห็นในสับก็ก็เห็นว่าแบบ
เออ
เออเขาแบบสดใสมากเขาเป็นเขาเป็นไอ้เต้าของโลกใบนี้อ่ะเออมุกมุกอย่างที่บอกเรารู้อยู่แล้วเขาเป็นคนที่แบบเข้มแข็งแล้วเขาเป็นคนที่เขาเรียกคิดแต่เรื่องดีๆ
เราลุ้นไหม
คิดแต่คิดมองมองในแง่บวกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าแบบแต่ว่าเขาก็รักตัวเองมากอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบก็เลยอย่างที่เขาบอกว่าคือเขาก็มีความสุขมาตลอดเวลาอย่างเงี้ย เราเพื่อนหรอ ก็คือพาเขาไปกิน
เออใช่ไหมล่ะ
จริงเขาแบบตัวเล็กมาก แต่เขาเป็นคนกินเยอะมาก แล้วก็แบบ กิน enjoy มากเนี่ยค่ะ
วันนี้มาล่า
หม่าล่าใช่แล้วก็ทุกอย่างกินทุกอย่าง
เออเพราะว่า
ค่ะแบบเวลาที่เราเวลาที่เรามีปัญหาแบบณิชาเขาก็ support
อืม
ทุกคนดีเหมือนกันคือคือณิชาเป็นคนที่ทุกคนรักเขาอยู่แล้วตอนนี้มีมุกณิชาแอปเปิลใช่ไหมคะ
อืม เออ
คือณิชาก็จะเป็นแบบพลังบวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนแอปเปิลก็จะเป็นคนที่แบบ จะเป็นคนนัด จะเป็นคนทักหาทุกคนคุยคุยกันทุกวันจะเป็นแอปเปิลเหมือนเป็นตัวหลักในกลุ่มที่แบบ
รวมพล อืม
จะใช่จะทำให้ทุกคนมาคุยกัน
center
เพราะว่าบางทีมุกก็ทำอย่างนั้นณิชาอย่างนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ วรนิษฐ์ล่ะ
ส่วนมุกคิดว่าเป็น fighter
โอ้โห
<laughs> คือหมายถึงว่ามุกก็คุยกับเพื่อนตลอดว่าแบบ คือเวลามุกอยู่ข้างนอกเนี้ย เราเป็นผู้หญิงเรียบร้อยมากนะ แต่ว่าฉันอยู่กับเธอสองคนทำไมฉันดูเป็นแบบคนเถื่อน คนป่าแบบ ฉันแบบดูแบบโมโหอยู่คนเดียว
จริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยคือเออใช่คือเพื่อนๆหนูเขาแบบ
เออ
เขาน่ารักมาก มาด้วยกันทุกอย่าง มันเราคบกันมาตั้งแต่ก่อนเป็นนักแสดงกันค่ะคือเราก็เป็นเพื่อน
เออ
เรียกว่าเป็นเพื่อนวัยเด็กไปเลยแล้วกัน มัน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เหมือนเพื่อนแบบ มันไม่ได้รู้เพิ่งรู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนหรอไม่เหมือนกันของตัวมุกเองอ่ะมุกก็จะหายไปจากเพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมาในเวลาที่ดีอะไรเงี้ย
เพื่อนเรา
แต่ของณิชาเขาแบบเขาคิดบวกเขาเราก็ไปทำอะไรที่มันมีความสุขอะไรเงี้ยนี่จีก็ไปทะเลมา เดี๋ยวรอรอคิวว่างๆกันก็ก็ไปอยู่แล้วแหละไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็เราอยากไปเที่ยวกันอยู่แล้วคลิปสามสาว
เออ เออ
มีแต่คลิปไปกิน
ตอนนี้ถ้าง่ายสุดก็คือกิน
ตอนนี้ถ้าง่ายสุดก็คือกินเพราะว่าเราก็กลัวแบบเพื่อนแบบเฮ้ยไม่ไม่ออกไปไหนหรือเปล่าแต่จริงๆมันก็มันก็ไปกินอะไร
เออ
happy อยู่นะคะ
ก็สบายใจเนาะ
สบายใจ
แล้วเรา
เป็นแก๊งสาวโสดใช่